งวดบ่หันบอกตัวใดก็อัน
588กับ20
588กับ20เอาพี่พุดไปแต้มหนึ่งว่ะ
ครับ
บ้าเก็บสิดังก็อาจารย์ดังๆเพิ่นหนึ่งตัวนี่ว่ามันธรรมดาเด้อ นี่เด้อพี่น้องจังใดก็เป็นแนวทางเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากบอก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับทุนนะครับเด้อ
เด้เอา มักค่อยเอาเนาะ
ครับบ่มากก็จะเอา
บ่มักก็ผ่านๆเบิ่งแล้วก็ผ่านเนาะผิดถืออย่าว่ากันเด้ออย่าถือคนบ้า
ครับ ครับจะสร้างคนเมา
อันบ่เมาเด้อล่ะ เฮาบ่ได้กินเหล้าเด้อล่ะเนาะอย่าถือคนบ้าก็พอแล้ว
ครับผม ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาจังใดอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับการเกียรติหน้าพี่บ้าบรรทุกเจ้าเก่าครับ
เอาจอดรถไว้หันก่อน
ครับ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 
เก็บถือได้เนาะงวดบ่หันเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นอันใดก็
25มันดอกหาหนึ่ง
โอ้ยมันมืดว่ะเดี๋ยว บ่เห็นหน้าวะเอามานั่งทางพี่มาให้เกียรติ
ครับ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 
อาจารย์นั่งทางนี้เลยเริ่มสิเป็นอาจารย์แล้วเด้นี่เอาโอ้โหบาดนี่เอ้ยท้องเสร็จไงคือเก่า คือมาแต่เช้าแต่มื้อนี้
โอ้ยผมก็เห็นงานผมเป็นน้ำเห็นพ่อมันพ่อนายกเนาะ
ว้า ใส่หมวกคอมมานโดพร้อม
ครับ
เลขบ้าๆว่างั้นมีคนถือนำบ่ฮึ
บ่ฮู้นะครับ
เต้บ่ได้เข้าว่าคนถือนำเลยบ่
เขามาโทรหาเนี่ย
เต้ ให้อีหยังก่อฮึ อัน5 3ตัวน่ะ
ผมก็จำไว้ผมก็นึกมัน
593
บ่แม่น
แม่น593
เอาแม่นนะแม่นครับ
ห่วยบ่แม่นจังได๋คนจำได้อยู่
จ้า
593กับ25
จ้า
มันออก อีหยังบัดน่ะใกล้ๆเก็บถึก
209
209โอ้ย
จ้า
บ่ใกล้3ตัวบ่ใกล้
จ้า
ให้25มันออกอีหยังบัดนี่
51
51 โอ้
ให้แล่นหาเนาะให้วิ่งหาเนาะ
เอาเพิ่นถึกวิ่งตัวคันวางซั่น
คือเดี๋ยวผมบอกให้วิ่งหาเนาะ
โอ้เขาว่าแต่เลขบ้าๆเขาบ่เอานำนี่แหล้ว ถือกะสร้างถือบ่มีประโยชน์เขาว่าเลขบ้าๆผู้ใดสิเอานำเขาว่า โอ้ยนี่ล่ะยำสร้างบ่บอก5 51เนาะไปบอก25บัดนี้แหม เสียดายเนาะ
ครับ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ต้องวันนี้ให้แล่นหนึ่งนะครับนะ
เฮ้ยบอกเลยนะ
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
ได้
ให้เลขวิ่ง
ให้เลขวิ่งหนึ่งถ้าจับคู่จะมาบอกไหมให้เลขจับคู่กันนะครับ
เนี่ย โอ้ยอัน3ตัวมีบ่
สับสวยมามีครับเดี๋ยวให้จับคู่กัน
บ่บอกไหมสิบอกแบบเก่าบ่3ตัวหางหนึ่ง 2 ตัวหางหนึ่ง
เดี๋ยวให้แล่นหนึ่งก่อน
เอา
ให้แล่นหนึ่งก่อน
โอ้เป็นอาจารย์น่ะเริ่มเล่นตัวลีลาเพิ่นสิว่าเด้นี่ ให้เรียนหนึ่งว่าซั่นงวดนี่ งวดมันออกมื้อใดฮะวันที่เท่าไหร่บัดนี้
16 มกราดี
บ่แม่น มันออก17
วันคู่ตี
มันวันครู16อ่ะ
วันหกเว้ยวันเด็กคือวันคู่
วันครูเขาบ่ออก
ดีเลยครับดีครับวันที่17แลนหนึ่งนะครับ
เขาออก17บ่แม่นออก16
จ้าผมก็ลืม ทุกปีมันคือตรงเดือนกุมภาคือวันคู่คือ
17 มกรา โอ้ย เดือนมกรานี่ล่ะฮือ
แม่นบ่
แม่นเขากำหนดมาแล้ว16มกราวันครู
จ้า
หวยออกวันที่17
ครับ
ให้ตัวใดก็
วิ่งหนึ่งยังมาให้แลนหนึ่ง
แล่นหนึ่งไปก่อน
จ้า
ผู้ใดมีตัวดีเอาไปหาใช้เอาติ
จ้า
สะออนแต่สายสวยเพิ่น
นั่นพ่อเห็นบ่มาเนี่ย
บ่มีคนถือเลยติ
พ่อขายของก่อนเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับซ้ำนี้ก่อนครับการตะเกียบมันนานซ้ำนี้ก่อนนะครับ
เอา
ครับบายครับคนผีบ้ากันค่อย
ซ้ำนี่กัน วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งครับวิ่งหนึ่งแลนหนึ่ง
งวดวันที่
17 มกราคม 2568
ตีว่าแต่สิลงพศ ว่า <laughs> ลงไว้อ้าว เอาบ่ต้องเอายาว
ครับ
เดี๋ยวมื้อใดสิมาบอกไอ้3 ตัวกับ2ตัว
คุณแล้วจะต่อมือคุณนะครับ
ถ้าลอกเขาติ ถ้าลอกเลขเขาติ
บ่ได้ลอกบ่ได้ลอกเลียนแบบไผผมให้บ่คือไผเลยละบ่มีตัวอันพร้อม
เตี้ย ให้บ้าๆไปเลย
ให้บ้าๆไปเลย
บ้าทุดๆไปเลย
จ้า
ไผบ่เชื่อผีบ้ากะ
แล้วแต่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอากันแล้วกันครับ
<laughs> เนาะแต่คนบอกก็เป็นบ้าคนซื้อสิบ่เป็นบ้านำซะบ่
<laughs>
เอาอย่าฟ้าวเด้อ
ครับ ครับ
เอาสิไปอีหลีนี่
ครับสวัสดีครับ
เอาไปก็ไปเดี๋ยวอย่าลืมเด้อใกล้ๆมื้อ
ครับ ครับ
ค่อยมาบอกไหม
ครับ
เลขบ้าๆเลขมโนการะเกดวรรณา
ผีบ้าบ้านข่อยเจ้าเดิม สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
บ